เหมือนในหนังเลยอะ อันนี้คือ
แคปซูลมนุษย์ครับเอาไว้จำศีลครับในกรณีที่เดินทางไปอีกดาวหนึ่งที่มันต้องใช้ระยะเวลาทางเดินทางที่ไกล
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยใช่ไหมแล้วให้เราขึ้นไปทำอะไรให้เราขึ้นไปยืนอยู่เหรอ เรายืนได้จริงเหรอ
ขึ้นได้จริงๆ
ตัวเราสูงอะ ทำไมทีมงานทำหน้าแบบนั้นฉันสูงนะ อ๋อแล้วเนี่ยคือแบบเหมือนในหนังอะที่ปรับในเรื่องแบบออกซิเจนในวันหนึ่งถ้าเราจะต้องย้ายดวงดาวฮอลลีวูดสร้างเรื่องจริงเกิดขึ้น
อันนี้คือการจำลองหลุมดำอะค่ะ คือเหมือนตัวเราเป็นหลุมดำถ้าเราหนักเขาก็จะดูดโลกดูดอะไรข้างๆเข้าไป
อุ้ย ตกใจคืออะไรอ่ะ
การที่เป็นหลุมดำก็คือมันจะทำให้สเปซบุบลงไปเป็นหลุมอะค่ะ และดาวที่อยู่ข้างๆเขาก็จะลงไปในหลุมนั้น
งั้นเราเป็นหลุมขาวแทนละกันปะ
3 ปเนี่ยอนาคตเนี่ยครับเราเนี่ยไม่นำไปใช้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนตัวอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่คือไฮไลท์ของตรงนี้เลย ผมจะให้คนมามุมเยอะๆแล้วจะจดจำเพราะพอเด็กตกใจจะจดจำและนำไปใช้ครับผม
อ๋อ
ได้เลยวันนี้เราจะพามาสู่โลกอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
น่ากลัวมากค่ะ
เขาบอกเราว่าเราจะต้องมีทั้งหมด3ปอนะคะ เพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่เป็นแบบนั้นปอแรกก็คือปอปรับพฤติกรรมนะคะ ด้วยการสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้าน ปอที่2นะคะก็คือการเปลี่ยนสุขภาวะจากเดิมที่ออกกำลังกายกลางแจ้งก็ต้องมาเปลี่ยนออกกำลังกายในร่ม แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะ สุดท้ายปอที่3ป้องกันในที่นี้คือป้องกันสาเหตุการเกิดฝุ่น เราช่วยโลกได้ด้วยการใช้ขนส่งสาธารณะปลูกต้นไม้แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างในวันที่ค่าฝุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้น3ปอของเราคือปรับเปลี่ยนแล้วก็ป้องกันนั่นเองค่ะ
อืม
3 ปอคืออะไรบ้างคะ
ปรับเปลี่ยนป้องกันค่ะ
โอเคค่ะ
โปเกมอนค่ะ <laughs> เป็นตัวเหมือนโปเกมอนค่ะ <laughs> เป็นอีกดาวหนึ่งอุ้ยนี่ก็เป็นสัตว์อีกอันหนึ่งเหรอ นี่ก็เป็นค่ะมีมันจะสั่นปะ เริ่มหวาดระแวง <laughs> กับของ ในที่ exhibition นะคะ สุดท้ายค่ะ อยากท่านฝากอะไรเกี่ยวกับ งานนี้ในปีนี้บ้างคะ
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติปี 64 ก็ต้องถือว่าเป็นงานแรกงานใหญ่
ค่ะ
ที่เปิดตัวประเทศของเราเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครกล้าจัดงานเลย
อั้นกันมาทั้งปีอั้นมา2
ครับ
ปีต้องใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ได้ข่าวว่าจะมีงานใหญ่ๆเนี่ยต่อจากเรารอคิวอยู่นะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้มาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
เพราะว่า เราจัดจนกระทั่งถึงวันที่ 19 นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา เป็นเวลา 11 วัน ก็อยากจะเชิญชวนไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้นะครับ ถ้าไม่สะดวกมา on ground ก็ออนไลน์ก็ได้
ค่ะ
นะครับ เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยปีนี้เราผสมผสานเรื่องศิลปะเข้าไปด้วย
ใช่ มีเรื่องนี้ด้วย
ก็จะทำให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่เราคิดว่ามันยาก
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเกิดสุนทรียภาพในการเรียน
ค่ะ
นะครับ มีการอ่อนไหวมีอะไรนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งตัวแลนด์มาร์คของเราเนี่ยก็ยังผสมผสานระหว่างเสียงดนตรี แล้วก็ kinetic
ค่ะ
mechanic ต่างๆ เป็นเรื่องของฟิสิกส์คณิตศาสตร์แล้วก็เรื่องของเสียงดนตรี
ใช่
การเรียนรู้ก็มีอารมณ์อ่อนไหว มีสุนทรียภาพก็เพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
พอด้านวิทย์ก็จะเหมือนโดยทั่วไปคนจะบอกฝั่งศิลป์ฝั่งวิทย์
อืม
มันก็จะดูแบบคนละอย่างกัน
ใช่ครับ
แต่พอคราวนี้งานนี้ธีมเอามารวมผสมผสานกันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุวรงค์วงศ์สิริมากค่ะ รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ขอบคุณมากค่ะ และนี่แหละค่ะ คือบรรยากาศภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติของปี 2564 ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ตามที่ท่านบอกเลยว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะปกติอะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันก็จะดูแบบว่าหลักการเยอะๆ แต่คราวนี้ด้วยความที่เอาแนวคิดนะคะและแนวทางในการจัดการผสมผสานศาสตร์และศิลป์และรวมทั้งเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์มาเลยดูแบบน่าสนใจ และงานที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าแบบจูงลูกจูงหลาน ลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่มาด้วยกันทั้งครอบครัวสนุกมากบอกเลย มีทั้ง onsite แล้วก็มีทั้งออนไลน์นะคะ ใครที่อยากจะมา onsite จองก่อนนะคะทำการจองวันหนึ่งมี 5 รอบค่ะ แต่ถ้าลืมแล้วอยากมาจริง ๆ ก็มาข้างหน้าแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็รอนิดนึงได้เลยค่ะ งานจัดตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะฮ9ถึง12 ค่ะ อย่าพลาดนะคะ แอมบอกได้เลยว่ามาที่นี่แล้วคุณจะพบกับ inspiration ในชีวิต และวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ แอมณัฐฐาชาเลขาขอลาเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับรายการ Insight at 25 minutes สวัสดีค่ะ